สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป หนึ่ง ทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะ กับคุณครูนุชวรานะคะ ในการเรียนวิชาภาษาไทยนะคะ ตอนนี้เราเรียนถึงบทที่ หก โรงเรียนลูกช้างนะคะ ซึ่งในเนื้อหาที่ผ่านมาก็คือ ลูกช้างไปโรงเรียน โรงเรียนของลูกช้างมีควานโพพ่อของภูผาเป็นครูใหญ่นะคะ ลูกช้างไปโรงเรียนก็ฝึกจูงหางเดินเป็นวงกลม ฝึกซ้ำไปซ้ำมาจนทำได้ ก็ได้รับรางวัลก็คือได้กล้วยกับอ้อยเป็นรางวัล และในชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูจะพาน้องๆไปรู้จักกับสระอีกตัวหนึ่งก็คือสระเอียนะคะ ซึ่งจุดประสงค์ในการเรียนรู้ในชั่วโมงนี้ก็คือน้องๆอ่านออกเสียงคำที่ผสมสระเอียได้ถูกต้อง น้องๆเขียนสะกดคำและบอกความหมายของคำที่ผสมสระเอียได้ ก่อนที่เราจะเรียนรู้เรื่องของสระเอียนะคะ เรามาทบทวนการอ่านและเขียนพยัญชนะในบทนี้ก่อนนะคะ ตัวที่หนึ่ง ตัวคอ คอ ตัวที่สองงอ งอ ตัวที่สามชอ ชอ ตัวที่สี่ยอ ยอ ตัวที่ห้าทอ ทอ ตัวที่หกทอ ทอ ตัวที่เจ็ดนอ นอ ตัวที่แปดพอ พอ ตัวที่เก้าฟอ ฟอ ตัวที่สิบพอ พอ ตัวที่สิบเอ็ดมอ มอ ตัวที่สิบสองยอ ยอ ตัวที่สิบสามรอ รอ ตัวที่สิบสี่ลอ ลอ ตัวที่สิบห้าวอ วอ ก่อนจะเรียนรู้สระเอียนะคะ เรามาช่วยกันร้องเพลงสระเอียพร้อมๆกันก่อนนะคะ เอาร้องพร้อมกันเลยค่ะ
เอ อี ยอ เอ อี ยอ รวมเรียกสระเอีย เอีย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 นะเอียเฮ เอ อี ยอ เอ อี ยอ รวมเรียกสระเอีย เอีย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  เอ นั้นเดินนำหน้า อีนั้นมาข้างบน ยอขอตามด้วยคนสุขเหลือล้นไปกันสามเกลอ เออียอเออียอรวมเรียกสระเอีย เอีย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  เออียอเออียอรวมเรียกสระเอีย เอีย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 นะเอียเฮ เออียอเออียอรวมเรียกสระเอีย เอีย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  เอนั้นเดินนำหน้า อีนั้นมาข้างบน ยอขอตามด้วยคนสุขเหลือล้นไปกันสามเกลอเออียอเออียอรวมเรียกสระเอีย เอีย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 
เป็นไงคะร้องเพลงสระเอีย เอ อี ยอ เอ อี ยอ รวมเรียกสระเอียนะคะสระเอียเป็นสระผสมเสียงยาวนะคะเป็นการผสมระหว่างสระอีกับสระอา เราใช้เขียนไว้ข้างหน้า ข้างบน และก็ข้างหลังตัวพยัญชนะนะคะ วันนี้เราจะมาอ่านแจกลูกคำที่ผสมสระเอียกันนะคะคำที่หนึ่ง นะคะคำว่าเงียพยัญชนะก็คือตัวงอ งอเอียเงีย งอเอียเงีย คำที่สองนะคะพยัญชนะคือตัวนอสระเอียอ่านว่านอเอียเนีย นอเอียเนีย คำที่สามนะคะ พยัญชนะคือตัว ฟอ ฟอ สระเอีย ฟอ เอีย เฟีย ฟอ เอีย เฟีย คำที่สี่นะคะ พยัญชนะคือตัวมอม้านะคะ สระเอีย มอ เอีย เมีย มอ เอีย เมีย คำที่ห้านะคะ พยัญชนะคือตัวยอ สระเอีย ยอ เอีย เยีย ยอ เอีย เยีย คำที่หก พยัญชนะคือตัวลอ สระเอีย อ่านว่าลอ เอีย เลีย ลอ เอีย เลีย คำที่เจ็ดนะคะ พยัญชนะคือตัววอ สระเอีย อ่านว่าวอ เอีย เวีย วอ เอีย เวีย เราอ่านแจกลูกคำผสมสระเอียมาแล้วนะคะ ทีนี้น้องๆมาดูหนังสือหน้า ห้าสิบหก เรามาอ่านแจกลูก น้องเอามือชี้ตามด้วยนะคะ งอ เอีย เงีย นอ เอีย เนีย ฟอ เอีย เฟีย มอ เอีย เมีย ยอ เอีย เยีย ลอ เอีย เลีย วอ เอีย เวีย น้องๆฝึกอ่านคำที่ผสมสระเอียเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ช่วงเวลาว่างๆ น้องๆก็ไปฝึกอ่านนะคะ ให้คล่องนะคะ ทีนี้เรามาดูกิจกรรมต่อไปนะคะ ร่วมกันคิดร่วมกันทำ เขียนแจกลูกคำผสมสระเอียค่ะ เรามาเขียนแจกลูกคำผสมสระเอียนะคะ คุณครูจะมีตัวอย่างคำให้นะคะ เช่นตัวอย่างคำว่าเสีย น้องก็เขียนแจกลูกคำเป็นสอเอียเสียนะคะ คำว่าเตีย เปีย เรีย เวีย เฟีย เมีย ให้น้องๆทำลงในสมุดภาษาไทยของน้องนะคะ สุดท้ายก่อนจะจากกันในวันนี้นะคะ น้องๆอย่าลืมฝึกอ่านคำที่ผสมสระเอียในหนังสือหน้า ห้าสิบหก นะคะ แล้วก็ เขียนแจกลูกคำสระเอีย นะคะ ส่งคุณครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะ